ทั้งซองนี้เท่าไหร่นะพี่ยา
ซองนี้100ฝักก็ถ้าเป็นเกรด A ก็ 20,000 ครับ
โอ้โห เกือบจะเป็นทอง1 บาทไปแล้วอะครับ
จริงๆแล้ววานิลามีชื่อเรียกทางภาษาไทยเขาเรียกว่าทองคำเขียวนะครับ เป็นพืชชนิดหนึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจที่
อ๋อ
เข้ามาได้หลายๆปีแล้ว แต่ทีนี้เนื่องจากว่าคนไทยยังไม่ค่อยรู้จักวานิลาเท่าไหร่
สวัสดีครับเกษตรสัญจรออนไลน์มาแล้วครับวันนี้นะครับผมจะได้คุยกับเกษตรกรผู้ปลูกวานิลานะครับซึ่งเขาไม่ได้ปลูกมาแค่แบบปี2ปีนะเขาทำมาเป็น10ปีแล้วคุณ18ปีนะครับพี่ยานะครับชัยยาอภิจำนงเจริญเจ้าของนะครับสยามวานิลาอาข่าดอยตุงจังหวัดเชียงรายซึ่งที่นี่นอกจากเขาจะปลูกแล้วเขายังแปรรูปวานิลาด้วยนะครับและก่อนที่จะไปคุยกันนะครับผมอยากจะขอกำลังใจจากทุกคนนะครับช่วยกดแชร์กดไลค์แล้วก็กด Subscribe นะครับทุกช่องทางของเกษตรสัญจรด้วยพิมพ์คำว่าเกษตรสัญจรเป็นภาษาไทยนะครับแล้วคุณก็จะเจอเกษตรสัญจรทุกช่องทางเลยครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับเมล็ดพันธุ์พืชผักสวนครัวตอนต้นกล้านะครับมีจำหน่ายแล้วนะครับที่ TikTok และก็ Shopee ของเกษตรสัญจรครับไปคุยกับพี่ยากันเลยครับสวัสดีครับพี่ยาครับ
สวัสดีครับผม
เดี๋ยวก่อนที่จะไปคุยกันครับผมอยากให้พี่ยานะครับแนะนำตัวกับเพื่อนๆชาวเกษตรสัญจรนิดนึงครับพี่
ครับผมชื่อชัยยาอภิจำนงเจริญนะครับ อยู่อำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายครับ ผมปลูกวานิลาปีนี้เข้าปีที่18แล้วครับ
ก่อนที่เราจะมาปลูกวานิลาครับพี่ยามีอาชีพอะไรแล้วก็ทำอะไรมาก่อนครับ
ตอนที่ผมจะมาทำวานิลานะครับ สมัยก่อนผมก็เป็นเกษตรกรบ้าง หรือว่าบางทีก็คือรับจ้างเป็นผู้ดูแลเด็ก เป็นครูอัตราจ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับแล้วพี่ยาเจอวานิลาได้ยังไงครับ
จุดเริ่มต้นที่ทางโครงการพัฒนาดอยตุง ให้ ทางกลุ่มผมเนี่ยเอามาทดลองปลูกดูครับ หลังจากที่ปลูกได้ประมาณ3ปีกว่า ก็ทำให้ มีผลผลิตนะครับ มีผลผลิตก็เราก็ได้เก็บผลผลิตแล้วก็ได้ส่งให้โครงการหลวงครับ
แล้วก็วานิลาเนี่ยพี่ธรรมชาติของเขาอ่ะก็คือ เขาปลูกได้ทุกที่หรือเปล่าแล้วก็เขามีความต้องการดินน้ำปุ๋ยอะไรเงี้ย พิเศษยังไงบ้างครับ
วานิลาเป็นพืชตระกูลกล้วยไม้ชนิดหนึ่ง เพราะฉะนั้นคือมันจะชอบอากาศแบบ
ครับ
ร้อนชื้น ถ้าหากว่าเกินความสูงระดับน้ำทะเลประมาณสัก1,000กว่าขึ้นไปนี่คือ ความเย็นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับ วานิลาเป็นพืชที่ชอบอากาศร้อนชื้นนะครับ
ครับ
ภาคใต้เหมาะที่สุดในการปลูกวานิลาครับ
พี่อยากช่วยเล่าวิธีการปลูกตั้งแต่ขั้นตอนการลงดินจนถึงการเก็บเกี่ยวครับพี่ว่ามีวิธีการยังไงบ้างครับ
การปลูกวานิลามีหลายแบบหลายวิธีนะครับ
ครับ
ก็ บางคนก็คือใส่กระถางปลูกก็ได้ หรือว่าเราลงปลูกในแปลง หรือว่าปลูกขึ้นต้นไม้ก็ได้ครับ แต่ว่าเราต้องมีเวลาดูแลไม่ให้ไต่ขึ้นไปบนยอดต้นไม้ครับ เพราะว่าวานิลาจริงๆคือเป็นพืชที่ต้องใช้คนผสมเกสรนะครับ มันถึงจะติดฝักนะครับ ถ้าขึ้นบนยอดสูงแล้วเนี่ยเวลาออกดอกนี่คือเราไม่สามารถที่จะขึ้นไปผสม
อ๋อ
เกสรบนต้นไม้ได้ เพราะฉะนั้นคือให้อยู่ในระดับสายตาหรือประมาณเมตร50 2 เมตรไม่เกินประมาณนี้นะครับ มันถึงจะเหมาะสมในการที่ดูแลง่ายด้วยครับ หรือเราทำเป็นโรงเรือนใช้ยางรถยนต์ในการที่ ล้อมเสาปูน แล้วก็คือใส่กับมะพร้าวใบไม้กิ่งไม้แห้งอะไรก็ได้หมด จะชอบแบบที่ มีรูพรุนอะไรอย่างเงี้ยคือ รากสามารถชอนไชได้อย่างเงี้ยครับเพราะว่ารากคือจะไม่ได้แทงลงไปในดิน
อ๋อ ครับ
คือจะหากินบนผิวดินครับ เพราะฉะนั้นคือกิ่งไม้แห้งใบไม้แห้งอะไรไอ้พวกนี้คือมะพร้าวสับกับมะพร้าวอะไรพวกนี้คือใช้ได้หมดเลยครับวานิลาก็คือเป็นพืชที่ตายยากครับ
ครับ
เวลาเราปลูกแล้วคือทำให้รากไม่ออก
อ๋อ
ภายในประมาณ 3 อาทิตย์ขึ้นไปถึงประมาณเดือน2 เดือนก็คือรากออกยอดก็แตกใหม่แล้วครับ การผสมเกสรนะครับ ช่วงที่ออกดอกก็คือจะเป็นช่วงของเดือนกุมภามีนาเมษาช่วงนี้คือทุกวัน
ครับ
ต้องผสมเกสร
อืม
ให้กับวานิลา นะครับหลังจากที่เราผสมเกสรเสร็จแล้วก็คือต้องรอคอย
ครับ
การ แก่ของฝักก็คือจะใช้เวลาประมาณ 8-9 เดือนครับ นะครับ ต้นวานิลา 1 พวงคือบางทีก็จะมี 5-10 ฝัก 15 ฝัก แต่ทีนี้ เราไม่ให้ติดเยอะ ถ้าติดเยอะคืออาหารมันจะแย่งกันแล้วฝักทำให้ฝัก
ครับ อ๋อ
เล็ก นะครับ
พี่ยาใช้พื้นที่ประมาณกี่ไร่ในการปลูกอะครับ
ต้นนี้ก็จะใช้พื้นที่ประมาณสัก2 ไร่ครับปลูกใต้ต้นไม้ครับ ใช้ร่มไม้เป็นตัวบัง
ระยะห่างระหว่างหลุมนี่พี่ใช้เท่าไรครับตอนนี้
ระยะห่างของเสาปูนเมตร50คูณเมตร50ก็จะดี หรือถ้าพื้นที่จำกัดก็จะใช้ประมาณสักเมตร20ก็พอได้ครับ
ครับเอาที่เราเดินเข้าไปดูแลจัดการเขาได้สะดวกเนี่ยนะพี่นะ
ใช่ใช่ครับ เวลาออกดอกออกอะไรคือเราสามารถเดินวนรอบๆได้ เนี่ยครับ เนี่ยเริ่มที่จะนี่แหละครับเนี่ยเห็นไหมครับ เริ่มจะแก่แล้วครับเนี่ย
อา
นะฮะ
ครับ
อันนี้คือถ้าสมมุติว่ายังไม่ถึงเวลาแล้วคือมาเหลืองสุกแล้วคือแตกอย่างเงี้ยคือแสดงว่าไม่สมบูรณ์ครับ
ก็ต้องเด็ดเขาออกใช่ไหมพี่
ฝักยังไม่ค่อยสมบูรณ์ดี เด็ดทิ้งไว้ก็ได้ครับ หรือแต่จริงๆแล้วคือกลิ่นเริ่มมีแล้ว เริ่มมีกลิ่นหอมแล้ว
อืม
แต่คือกลิ่นยังไม่สุดไม่เต็มที่ก็เลย เอาออกไว้เลย
อืมพี่ยาครับตอนนี้ ที่ไร่ของเราครับเราปลูกวานิลาพันธุ์อะไรไว้บ้างครับ
สายพันธุ์วานิลาที่ผมปลูกตอนนี้ก็คือจะเป็นสายพันธุ์ แพนิโฟเลียนะครับ เป็นสายพันธุ์เดียวกันกับของมาดากัสการ์ครับ แล้วก็จะมีสายพันธุ์อีกสายพันธุ์หนึ่งก็คือจะเป็นสายพันธุ์
ครับ
ไตตินะครับ ไตติพันธุ์นี้ก็เอามาทดลองปลูกไว้ดูเปรียบเทียบกลิ่นระหว่างของ
ครับ
สายพันธุ์แพนิโฟเลียกับไตตินะครับ เดี๋ยวปีนี้รู้ว่ากลิ่นไหนดีไม่ดี
ครับ
แล้วก็จะมีอีกต้นหนึ่งอันนี้เป็นสายพันธุ์ใบด่าง
ครับ ครับ
นะเห็นไหมใบจะไม่เหมือนกันใบเขียวใบ
อืม อ๋อ
ผสมกันต้นนี้ก็เป็นต้นที่รอคอยมานานมากปลูกมาเกือบ17-18 ปีไม่เคยเห็นแต่ปีที่แล้วเอามาแยกปลูกต่างหากมันก็ได้เห็นฝักละ
อือฮึ ครับ
นะครับ
18ปี
เดี๋ยว
ยาวนานมากเลยพี่มันเหมือนแบบคนเหมือนลูกตั้งแต่แบบเป็นลูกจนเป็นวัยรุ่นน่ะก็คือนานอยู่นะ
ครับ ใช่แต่จริงๆคืออาจจะไม่นานขนาดนั้นก็ได้เพราะว่าผมอาจจะมองไม่เห็น
อา
ตอนที่ออกดอกแล้วอะไรนะครับแต่ก็คือไม่เคยเห็นก็เลยเอามาแยกปลูกดู
ครับ
โซนเมื่อกี้ก็คือจะเป็นโซนที่ใช้ไซส์เสาปูนในการปลูกนะครับแต่ทีนี้ก็จะมาดูโซนที่ผมใช้ต้นไม้ต้นวาสนาหรืออะไรต้นที่ปลูกขึ้นต้นไม้นี่ครับ
อืม อืม
นะฮะโซนนี้ก็จะเป็นโซนที่
ครับ
ใช้ต้นวาสนาอะไรนี้ปลูกขึ้นนะครับโดนแดดจัดก็ทำให้ต้นวาสนาหรือว่าต้น วานิลาเหลือง นะครับเพราะฉะนั้นคือแดดนี่โดนจัดไม่ได้ถ้าโดนจัดก็คือมันจะเหลืองซีดเลยครับ
อ๋อครับ อืมครับ
เนี่ยครับ ต้นวาสนาคือเป็นต้นไม้ที่เราปักแล้วอยู่ได้นานไม่ตาย คือนะฮะ
อืม
แล้วก็คือสามารถ
ครับ
ทำให้ต้นวานิลานี่เกาะได้ดีแต่ทีนี้เนี่ยผมดูแล้วเนี่ย ต้นวาสนาคือถ้าอยู่ในระยะยาวเนี่ยมันทีมันก็คือ มันล้มบ้างอะไรบ้างก็เลยมาใช้เสาปูนแทน เสาปูนมันอยู่ได้ตั้ง40-50
อืม
ปีอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยครับก็ถือว่าดีครับเสาปูน
ครับ
มันจะดีในระยะยาวตรงนี้ก็จะมีบ่อปลา
โอเค อืม
อะไรอยู่ตรงกลาง ก็ได้จะเอาน้ำมาใช้บ้างอะไรบ้าง
ส่วนปุ๋ยอะไรอย่างเงี้ยล่ะพี่เราใช้ปุ๋ยอะไรเป็นหลักครับ
ปุ๋ยสำหรับสวนของผมเนี่ยผมใช้ปุ๋ยคอกปุ๋ยออร์แกนิกอะไรพวกนี้ครับ
อืม ครับ
คือจะไม่ใช้สารเคมีใดๆครับกับมะพร้าว
ครับ
อะไรก็ใช้กิ่งไม้ใบไม้ เป็นอาหารให้กับ วานิลา
แล้วก็ในส่วนของการดูแลครับพี่ตอนเนี้ยคือเขามีศัตรูพืชหรือว่าแมลงหรือว่าโรคอะไรอย่างเงี้ยครับมีส่วนไหนที่ต้องกังวลเป็นพิเศษไหมครับ
โรคของ วานิลานะครับก็มีบ้างครับอาจจะเป็นเชื้อรานะครับทำให้ ต้นของวานิลาเป็นสีน้ำตาลเถาเป็นส
อืม
ีน้ำตาลเน่าก็มีแต่ทีนี้ก็คือไม่ได้มากมายนะครับศัตรูของวานิลาที่
ครับ
เป็นตัวฉกาจก็คือจะเป็นพวกหอยทากกับตัวหนอนบุ้งเป็นตัวอ่อนอันนี้จะกินยอดอ่อนครับ
อืม ตั้งแต่ปลูกจนถึงเก็บเกี่ยวนี้ใช้เวลานานไหมครับ
ถ้าเป็นต้นพันธุ์ที่เรามาปลูกเนี่ยถ้าเถาสั้นหมายถึงว่าต้นพันธุ์ที่สั้นเนี่ยก็จะใช้เวลาประมาณ4 ปีขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าเราใช้ต้นพันธุ์
อืม
เถาวานิลาเนี่ยคือใช้ยาวความยาวประมาณ1 เมตรเนี่ยก็ผลผลิตก็ประมาณ2 ปีก็ติดแล้วครับการ แก่ของฝักก็คือจะใช้เวลาประมาณ 8-9 เดือนครับหลังจากที่เราเก็บฝักวานิลาเสร็จแล้วก็คือเราขั้นตอนต่อไปคือบ่มฝักแห้งครับเพื่อที่จะทำให้วานิลามีกลิ่นคือสามารถไปใช้ได้นะครับอย่างเช่นอย่างนี้ครับอันนี้คือเดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างนี้ครับฝักวานิลา
บ่มฝัก
อันนี้คือที่ผมบ่มแห้งเสร็จแล้วนะครับ
อืม
ปกติคือฝักนี้คือฝักจะเป็นเกรด
ครับผม
A น้ำหนักก็ประมาณ
อืม
15-20 กรัมโดยประมาณนะครับ ตอนที่ดิบนะครับ
ครับ
แต่หลังจากที่เราบ่มแห้งเสร็จแล้วเนี่ย
อือฮึ
น้ำหนักก็จะเหลืออยู่ประมาณ 3-5 กรัม 6 กรัมโดยประมาณนี้ครับ อันนี้คือสามารถที่เอาไปใช้ได้เลยเอาไปทำส่วนผสมหรือว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรแต่งกลิ่นอาหารเครื่องดื่ม
อ๋อ
นะครับผ่าฝักแล้วขูดเอาเมล็ดข้างในเอาไปตีใส่แป้งอะไรทำไอศครีมขนมเค้กเบเกอรี่อะไรได้หมดเลยเครื่องดื่มได้หมดเลยครับ
อ๋อ อืมก็คือเขาจะหอมตั้งแต่ตอนที่อบแห้งเลยนะพี่นะ
ใช่ใช่ครับผม กลิ่นก็เริ่มมีกลิ่นหอมตั้งแต่ประมาณสัก2 อาทิตย์หลังจากที่เราบ่มแห้งครับ
คุยมานานเลยนะพี่นะตอนนี้ก็อยากรู้แล้วครับว่าราคาที่เราขายอะครับเราขายยังไงแล้วก็ราคาเท่าไรบ้างครับ
ขายเป็นฝักคือแยกเป็นเกรด A B C 2A 1A อย่างเงี้ยครับเกรด B เกรด C ตกเกรดอะไรอย่างเงี้ยครับราคาของผมที่ผมตั้งไว้คือ 2A เนี่ยคือฝักละ250 บาท 1A ก็คือฝัก200นะครับ แล้วก็เกรด B ก็ฝัก150 บาท เกรด C
อืม
เกรด C ฝักละ100ครับตกเกรดก็50 บาทอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ทีนี้ก็คือซื้อ10ฝักก็จะแถมให้ฝักหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วแต่
อืม
ถ้าลูกค้าซื้อเยอะหน่อยเราก็แถมให้เยอะหน่อยอย่างเงี้ยครับ
มันมีล้งหรือว่ามีบริษัทที่รับซื้อไหมพี่
ก็มีบ้างครับก็อย่างเช่นโรงแรม โรงแรมแถว
อืม
เกาะสมุยภูเก็ตกรุงเทพเชียงใหม่ก็มีทยอยซื้อมาเป็นแต่ละเดือนแต่ละเดือนครับ
และนอกจากขายฝักแล้วเราก็ยังเอามาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆด้วยใช่ไหมพี่
ผลิตภัณฑ์ของวานิลาสวนสยามวานิลาอาข่าดอยตุงของผมเนี่ยก็จะมี
ครับ
ผลิตภัณฑ์ที่ผมได้ทำออกมาคือมีน้ำผึ้งวานิลาครับอันนี้ก็คือเอาไปใช้สำหรับการแต่งกลิ่น ดื่มกาแฟดื่มนม
ครับ
ชงนมอะไรได้หมดเลยครับอันนี้ก็จะเป็น extract วานิลา นะครับอันนี้ก็เอาไปใช้ในการแต่งกลิ่นขนม
ครับ
หรือถ้าเป็นสายดื่มก็คือเอามาดื่มแบบ
อืม
เหมือนดื่มเหมือนเหล้าทั่วไปก็กลิ่นหอมดีครับก็จะมี น้ำตาล วานิลาก็มีครับแต่ส่วนมากคือคนลูกค้าที่เขาจะสั่งคือจะสั่ง น้ำผึ้งวานิลาเพราะว่าน้ำตาลส่วนมากเขาไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ตอนนี้นะครับเขาเปลี่ยนไปใช้เป็น
ครับ
น้ำผึ้งจะดีกว่าอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเป็นน้ำผึ้งผึ้งป่าแท้100%แน่นอน
อืม
เพราะว่าผม
ครับ
รับของชาวบ้านที่เขาไปเอาผึ้งจากป่ามาแล้วก็ผมมา
อืม
กรองเองครับก็มี
ก็เป็นข้อดีของการที่อยู่ในท้องถิ่นที่มีผึ้ง <chuckles> ครับ
ใช่ใช่ครับก็มี3-4ตัวเนี่ยที่ผมทำนะครับแล้วก็จะมีฝักวานิลาที่ผมเก็บซีลใส่ถุงพลาสติกแล้วเก็บไว้ขายเป็นปี2 ปีก็ไม่เสียครับ
ทั้งซองนี้เท่าไรนะพี่ยา
ซองนี้100ฝักก็ถ้าเป็นเกรด A ก็20,000ครับ
โอ้โฮ ครับ
100 ฝัก 20,000 ครับ
สุดยอดเลยพี่เกือบจะเป็นทอง1บาทไปแล้วอะครับ
จริงๆแล้ววานิลามีชื่อเรียกทางภาษาไทยเขาเรียกว่าทองคำเขียวนะครับเป็นพืชชนิดหนึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจที่
อ๋อ
เข้ามาได้หลายๆปีแล้วแต่ทีนี้เนื่องจากว่าคนไทยยังไม่ค่อยรู้จักวานิลาเท่าไหร่ แต่ตอนนี้เนี่ยคือกำลังที่
ครับ
จะสร้างกลุ่มเป็นชมรม ของผู้ปลูกวานิลาในประเทศไทยกำลังรวบรวมอยู่กับทีมงานของทางดรที่กรุงเทพนะครับ
อืม
แล้วก็ม
ครับ
ี นักธุรกิจชาวเยอรมันเข้ามาร่วมด้วยเพื่อที่ว่าเขาจะวางแผนที่จะซื้อสินค้าจากผู้ปลูกวานิลาในประเทศไทยนะครับ แล้วอนาคตนี่
ครับ
จะตั้งเป็นสมาคมผู้ปลูกวานิลาแห่งประเทศไทยดู
อืม อืม
หลายๆองค์ประกอบเข้าร่วมด้วยครับว่าทางรัฐบาลหรืออะไรเนี่ยจะมีส่วนมาร่วมตั้งสมาคมขนาดไหนหรือว่างบอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็รอดูต่อไปครับถ้าสมมุติว่าอนาคตเนี่ยตั้งเป็นสมาคมแล้วคือเราจะมา วางแผน กำหนดกฎเกณฑ์ต่างๆหรือว่าเรื่องราคาเรื่องอะไรหลายๆอย่างเพื่อที่จะให้เป็น
อืม
ระดับสากล
ครับ
ในตลาดโลกต่อไปครับ
ก็อยากให้พี่ยาครับฝากช่องทางการติดต่อนะครับสำหรับคนที่อยากได้ความรู้หรือว่าคนที่อยากจะซื้อผลิตภัณฑ์จากวานิลาของเราครับ
ช่องทางติดต่อคือ ชื่อ Facebook ก็คืออินทรีเหนือเมฆนะครับแล้วก็มีเพจ สยามวานิลาอาข่าดอยตุงนะครับแล้วก็เบอร์โทร 0884030839 ครับ ชื่อยานะครับ สามารถติดต่อมาได้เลยครับผู้ใดที่สนใจเรียนรู้ก็คือมี ผมมีคอร์สเปิดสอนอยู่แล้วครับเกี่ยวกับการปลูกวานิลาทุกขั้นตอนจนจบหลักสูตรนะครับการปลูกวานิลาของสยามวานิลาอาข่าดอยตุงแห่งนี้นะครับก็ค่าใช้จ่ายก็คือต่อคนก็คนละ
ครับ
3,000 บาทต่อคนนะครับในการที่
อืม
เรียนรู้จะใช้เวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมงสนใจที่จะเรียนรู้ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ตามที่ผมได้แจ้งไว้สักครู่นี้นะครับ
ครับ สุดท้ายครับพี่ยาครับอยากให้พี่ยานะครับพูดกับเกษตรกรที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ครับ
ก็ถือว่าเป็นพืชที่ ใช้พื้นที่น้อยในการปลูกนะครับเพราะว่า1ไร่เนี่ยสามารถปลูกได้เป็นพันถึง 2,000 ต้นนะครับใช้พื้นที่น้อยมากแล้วก็การดูแลก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไร เพียงแค่เราถอนหญ้าออกปีละครั้ง2ครั้งนะครับแต่ว่า ต้องมีเวลานะครับช่วงเวลาที่ออกดอก คือประมาณเดือนกุมภามีนาเมษาช่วงนี้ เราต้องมีเวลาผสมเกสรทุกเช้าก่อนเที่ยงนะครับถ้าหากว่าเราไม่มีเวลาช่วงนี้คือจะเสียโอกาสเพราะว่า วานิลาคือถ้าเราไม่ได้ใช้คนผสมเนี่ยคือจะไม่มีฝักให้เห็นเลยครับดอกออกมาก็ร่วงหมดเลยครับแต่สำหรับการปลูกวานิลาคือต้องใช้ทุนนิดหนึ่ง
อืม
ในครั้งแรกที่ลงทุนปลูกเพราะว่าต้นพันธุ์
อืม ครับ
ราคาจะ จะสูงสำหรับคนที่ยังไม่ค่อยมีประสบการณ์หรือว่ายังไม่ค่อยรู้จักวานิลาเนี่ยฟังแล้วราคาจะสูง
ครับ
แต่ถ้าเรา
ครับ
เอามาเปรียบเทียบกับของตลาดโลกหรือว่าของที่อื่นอย่างเงี้ยคือต้นพันธุ์อะไรต่างๆคือราคาก็ไม่ได้สูงเท่าที่ควรเท่าไหร่
อืม
นะครับ
อืม
แล้วถ้าสมมุติเราใช้เองในบ้านเนี้ย
ครับ
เราเปิดร้านกาแฟอะไรเนี้ยคือก็ไม่ต้องปลูกเยอะขนาดนั้นก็ได้ครับ40-50ต้นก็ถือว่าเยอะแล้วครับแต่ถ้าจะปลูกในลักษณะของเชิงพาณิชย์เนี่ยสำหรับคนที่มีทุนมีทุนเนี่ยลองปลูกดูนะครับสักไร่2ไร่2-3ไร่ถือว่า มันก็สร้างรายได้ให้เยอะเยอะเหมือนกันครับ
โอ้โฮพี่ยาสุดยอดมากเลยครับวันนี้ได้เปิดโลกการปลูกวานิลาให้ผมมากเลยครับแล้วก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับการให้ความรู้กับชาวเกษตรสัญจรครับพี่ยาครับวันนี้ขอบคุณพี่ยาครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผม
ไว้ว่างๆเดี๋ยวไปเยี่ยมนะครับพี่ <chuckles>
ได้ได้ครับยินดีต้อนรับครับผม
เป็นยังไงบ้างครับกับการทำเกษตรของพี่ยานะครับการปลูกวานิลานะครับนอกจากนั้นพี่ยาก็ยังแปรรูปนะครับผลิตภัณฑ์รวมถึงการนำเอาผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นน้ำผึ้งป่ามาต่อยอดกับธุรกิจวานิลาทำให้เกิด Product ใหม่ขึ้นมานั่นก็คือน้ำผึ้งวานิลา ก็สำหรับใครที่สนใจผลิตภัณฑ์หรือว่าอยากได้ความรู้ในการปลูกวานิลาก็สามารถติดต่อพี่ยาได้ที่ช่องทางที่ให้ไว้ได้เลยนะครับและต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมจนถึงตอนนี้นะครับเกษตรสัญจรออนไลน์จะกลับมาเจอทุกคนเย็นวันอาทิตย์แบบนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าและก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ทุกช่องทางของเกษตรสัญจรด้วยนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกการติดตามและการรับชมนะครับคลิปความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเกษตรเรายังมีเยอะแยะมากมายเลยสามารถกดตามได้เลยนะครับตอนนี้เลยนะฮะแน่นอนครับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกแพลตฟอร์มของเกษตรสัญจรด้วยนะครับแล้วก็ไม่พลาดอย่าลืมกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับเราจะตามไปถึงหน้าจอมือถือของทุกคนเลยครับ